ครับก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นเวลาตี 5นะครับผม
อัปเดตมาใหม่มีอะไรบ้างนะครับผม
ล่าสุดมีอัปเดตตัวเกมเข้ามาใหม่นะครับผมเดี๋ยวผมรีบจัดเลยแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวรีบเอาไปลงให้ดูนะครับว่า
โหลดสักครู่ครับมาแล้วครับผม
ผมอยากรู้อย่างแรกก็คือชุดนะครับ ผมอยากรู้ว่าชุดมีอะไรเปลี่ยนบ้างหรือเปล่ามีชุดเดิมๆงั้นขอกดเข้ามาดูก่อนละกัน ไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนนะครับสำหรับชุด น่าจะอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ไม่เปลี่ยนเลย ผู้หญิงล่ะ ผู้หญิงก็ไม่น่าเปลี่ยนนะครับก็ มีแต่ชุดเดิมนะครับอยู่เหมือนเดิมหมดทุกอย่าง เดี๋ยวมาดูอย่างอื่นกันดีกว่านะครับ ได้ข่าวว่ามีรถเข้ามาใหม่นะครับ3คันใช่ไหม2หรือ3น่าจะ3นะเดี๋ยวผมดูคันที่ โดดเด่นก่อนละกัน คันสุดท้ายเลยนะครับที่เคยเห็นรีวิวมา กำลังงงอยู่นะกำลังตื่นเต้นอยู่ครับ นี่นะครับ เป็น F1 นะครับ คันใหม่นะครับ ก็ ที่ผมไปเห็น รีวิวมานะก็ แรงใช้ได้เลยนะครับอยากจูนอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็ ยังไม่รู้เหมือนกันว่า รถมันต้องจูนสไตล์แบบไหนนะครับ เปลี่ยนสี ชืบเปลี่ยนสีได้นะครับผม แม็กใส่อะไรไม่ได้เลยนะครับ แม็กใส่ไม่ได้ครับผมก็ เฟลนิดนึงเนาะไม่เป็นไร ปรับขนาดไม่ได้อีก ทำอะไรได้บ้างในแม็กเนี่ยเปลี่ยนสีได้ไหม ไม่น่า ไปเปลี่ยนได้นะครับผม มีอะไร ดาวมีหวอ มีกากบาทด้วย เดี๋ยวขอดูน้ำหนักรถมันหน่อยละกัน โอ้ หนัก800หรอ โห เบามากเลยเนี่ย อย่างต่ำ EK9 ก็พันเท่าไหร่ 1,080หรอ เท่าที่ผมจำได้นะ ไม่น่าเชื่อ หนัก800โอ้โห รอบเครื่อง 15,000 จูนไงวะเนี่ย ขอมั่วก่อนแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับคร่าวๆนะครับสำหรับรถคันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกคันนึงเนาะ ขอหาแป๊บหนึ่งนะครับอีกคันอยู่ตรงไหนว่าเห็นเขาบอกกันว่าเป็น R32 นะครับผมก็ จำหน้าตามันไม่ค่อยได้ จำได้แค่ว่ามันคล้ายๆ R34 นะครับ R34 อยู่ตรงไหนวะ R34 R34 มันอยู่แถวนี้ไม่ใช่หรอ ไม่ขึ้นแฮะ อยู่ไหนวะ R34 หาย หายจ้อย เหมือนเห็น R32 นี่ R32 ก็อันนี้ก็เป็น R32 นะครับที่เขาเรียกกันนะผมก็ ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะว่ามันคือ R32 หรือเปล่าแต่ขอหา R34 แป๊บหนึ่งมันไปไหนละ R34 ไปไหนวะ R34 ไม่มี ไปไหนวะหรืออยู่นี่ มีไหมมีไหม มีไหมเอ่ย มีนะครับ ก็ถ้าเอา R34 ก็ต้องกดเลือกตรงนี้เนาะ กดเลือกตรงนั้นมันไม่ขึ้นงงเลย สงสัยเป็นบั๊กนิดหน่อยนะฮะเพิ่งอัปเดตมา ก็นี่นะครับ R32 นี่คันใหม่ติดวอลด้วย ผมคาใจไอ้ดาวกับนี่มากเลย จากการที่ผมอ่านแล้วผมเดานะผมคิดว่าเป็นการ รีเซ็ตการตั้งค่านะครับเป็นการล้างเนาะประมาณนั้นR32 แต่งอะไรได้บ้างเนี่ย ฮึบโอ้โห แต่งได้อย่างเดียว ปีกอย่างเดียว อนาถเทะ รอตั้งนาน ก็แต่งได้แค่ปีกนะครับสำหรับ R32 นะครับสำหรับคนที่รออยู่เนาะก็อัปเดตเกมแล้วก็เข้ามาเล่นได้เลยนะครับ ชึบแต่งให้มันหล่อนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเอาไปจูนแน่นอนนะครับสำหรับ 2 คันนี้นะครับก็รอเลย ผมจูนลงแน่นอน รอนิดนึงเนาะก็ ช่วงนี้ก็ติดเกมอื่นด้วยนั่นนะฮะไม่ค่อยว่าง เครื่อง 400,000 นะครับแล้วก็ของแต่งปกติเนาะ มีอะไรอีก ก็ไม่มีอะไรแล้วมั้ง เอ้ยแต่เหมือนผมจำได้ว่า มันมีอีกคันหนึ่งนะฮะที่มันเข้ามาใหม่ อยู่ไหนวะ เดี๋ยวผมลองหาตั้งแต่คันแรกเลยแล้วกัน เหมือนคุ้นๆว่ามันมีอีกคันหนึ่งนะครับ ใช่ผมว่าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวลองหาดูก่อน มีไหมเนาะ ไหนวะ ผมก็ไม่รู้หน้าตารถมันนะว่าเป็นยังไง เฮ้ย นี่ไง อันนี้ก็เป็นรถใหม่คันนะครับ หน้าตา ไม่ค่อยน่าขี่เท่าไหร่ ทำอะไรได้มั้งแต่งอะไรไม่ได้เลย แต่งแม็กได้ยังดี โอเคไม่เป็นไร ก็เครื่องปกติครับ น้ำหนักล่ะผมอยากเห็นน้ำหนักจังเลย กดไงอันนี้ไง น้ำหนัก 1,030 นะครับถือว่าใช้ได้เลยนะ ถ้าเป็นเครื่อง 1,600 น่าจะแรงนะครับแบบเล่นเติมเกมอย่างเงี้ยเนาะ น่าสนใจนะคันนี้ เดี๋ยวว่างๆจะมาจูนให้นะครับสำหรับ3คันนี้นะครับ ก็รอเลยแล้วกัน สำหรับคนเก่าๆที่ขอมานะครับก็ เดี๋ยวจะรีบจูนให้เนาะก็รอนิดนึงเนาะกำลังทำอยู่เหมือนกันนะครับ บางคันก็ทำไปแล้วนะครับแต่ว่าเหลือตัดเหลือนู่นนี่นั่นนะฮะยังไม่เสร็จนะครับผมก็รอกันนิดนึง ก็ เดี๋ยวดูรถก่อน มีคันใหม่หรือเปล่าเซียน มีไหมมีไหม มีคันไหม ไม่น่ามีแล้วนะครับก็หมดแล้ว เป็น F1 คันสุดท้าย น่าจะแรงน่าดูคันนี้ ก็เดี๋ยวรอสูตรจูนกันแป๊บหนึ่งนะครับกำลังทำอยู่นะครับมัดแตงอะไร EK9 พวกนี้นะครับกำลังทำครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดในแมปนิดนึงนะครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับ ก็เข้ามาอยู่ในตัวเกมกันแล้วนะครับก็ เด่นๆเลยโทรศัพท์นะครับก็มีขึ้นมาเรียบร้อย นะครับผมแต่ผมจำได้อย่างนึงก็คือมีแมปนะครับ จำได้ว่ามัน mark ได้ใช่ไหมเดี๋ยวลอง mark หน่อยแล้วกัน ไหน ชึบ โอเค mark ได้นะครับผม แจมแมว ขี่ไปไกลๆนี่บอกเลยว่าสบายนะครับผม แล้วก็ รถมันอืดเทะ สงสัยจูนมาผิดนะฮะ แล้วก็โทรศัพท์นะครับ อะไรสวิปกดเหรอ อะไรปัดชิบหายปัดปะวะ อ๋อปัดนะครับผม เป็น เหมือนงานให้เลือกทำเนาะแต่ก็มีอาชีพเดียวอยู่เนาะเป็นแท็กซี่นะครับผม แล้วก็มีระยะทางบอกนะครับแล้วก็ เวลา นี่นั่นนะครับ เยอะแยะ ไปไหนกันใน200 โลเลย <laughs> เดี๋ยวลองกดเล่นหน่อยนะครับผม อยู่ตรงนู้นนะครับ อันนี้ผมจูนผิดมานิดหน่อยเนาะ ดึง final ต่ำเกินไปนะครับขี่ไม่ออกเลยทีเดียว เพื่อ พาลูกค้านั่ง F1 ได้ไหม ขึ้นมา ดิ ขึ้นได้ปะวะ อ้าวขึ้นไม่ได้ อ้าวลืมไปมันนั่งคนเดียวนี่หว่า หายนั่งไม่ได้นะครับผม แห้งเลยเอาหายไปแล้ว ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมละ หรือถ้ามีก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกทีนะครับผมก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม